สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ <coughs> อยู่ผมเหมือนเช่นเดิมนะครับผม Nut Ruangrut นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่ของทางเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับประจำวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมนะฮะพุทธศักราช 2567 นี้นะครับ ก็ อีเวนต์ใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีจี้เข้ามาทั้งสิ้นเนี่ย2ชิ้นด้วยกันนะฮะก็เป็นจี้ที่ ก็เป็นความสามารถ loop เดิมๆนะครับผมเพียงแต่ว่าเอามา adapt ใหม่นั่นแหละนะก็คือเอาความสามารถเก่าๆนะผมเอามาทำเป็นจี้ใหม่ๆนั่นเองนะฮะ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถในส่วนของทั้ง2จี้กันนะครับผมว่ามีความสามารถอย่างไรบ้างนะฮะ ก็ มากันที่ชิ้นแรกนี้ก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือโดรนอาร์เคนนั่นเองนะฮะก็ความสามารถเลยก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 60% ที่เราจะ สร้างแลนด์มาร์คตาม ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดนะฮะแล้วก็ ทับก็คือป้องกันการขังคุกจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ย 50% นะครับแล้วก็ and ก็คือป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวฉันเนี่ย 70% นะฮะก็เป็นโดรนนะครับผม ที่มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือการขังคุกแล้วก็การ debuff ถึง 70% เลยนะครับผมโอ้เป็นจี้ชิ้นแรกเลยก็ว่าได้นะฮะที่มีออฟ ขอไปครับผมที่มีความสามารถการ debuff เนี่ยถึง 70% นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจี้ชิ้นแรกเลยนะครับผมสำหรับโดรนอาร์เคนชิ้นนี้นะฮะ แล้วก็อย่างถัดมานะครับผมก็เป็นมอเตอร์ไซค์อาร์เคนนะครับผมอันนี้เป็นจี้ตระกูลอาร์เคนที่เข้ามาเลยนะฮะก็ความสามารถก็คือเมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับผมโอกาส 80% ที่เราจะเลือกทอยไปยังด้านหน้าหรือด้านหลังนะฮะจากนั้นก็จะทำการเลือกเดินนะครับผมไปยังระยะที่เราทอยได้นั่นเองนะครับแล้วก็ทับนะฮะก็คือป้องกันการขังคุกจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ย 50% นะครับผมแล้วก็ and ก็คือยกเลิก skill การเรียกตัวจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ย 70% ไปเลยนะฮะนี่คือมอเตอร์ไซค์อาร์เคนนะครับผมก็ เป็นการ adapt นะครับผมเป็นการ adapt ในส่วนของทั้งโดรนนะฮะแล้วก็ มอเตอร์ไซค์นะครับผมไปในตัวเลยนะก็ ถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องใส่ในส่วนของแบบออฟแยกไปด้วยนะสมมุติแบบเรามีมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย มอเตอร์ไซค์ ถ้าสมมุติว่าเราใส่มอเตอร์ไซค์ป้องกันไปอย่างเงี้ยนะครับผมมอเตอร์ไซค์ป้องกันก็จะมีการขโมย marble ใช่ไหมแล้วก็มีการขังคุกอย่างเงี้ยก็คือแล้วก็ใส่ออฟอันนี้ไปนะฮะใส่ออฟกันป้องยกเลิกการเรียกตัวไปแบบเนี้ยนะครับผมมันก็จะช่วยลดตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็ใส่แบบสลับเป็นออฟป้องกันขโมย marble แทนแบบนี้ก็ได้นะสำหรับจี้มอเตอร์ไซค์อาร์เคนชิ้นนี้นะครับผมมันก็ ถือว่า adapt ได้ดีใช้ได้เลยนะสำหรับความสามารถทั้ง2ชิ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมความสามารถดีๆแบบนี้นะผมมันก็ต้องนำมาซึ่งด้วยการที่ มีวิธีการในการอัปเกรดที่ค่อนข้างที่จะ เยอะ นิดหนึ่งนะครับผม วิธีการหาอย่างไรนะครับผมเราจะต้องทำการเปิด อัปเกรดขออภัยครับผมเราจะต้องทำการอัปเกรดนะครับผมที่ เศษหิน A ตรงนี้นะครับผมทั้งสิ้นเนี่ย เราก็คือเราจะต้องหา 8 ชิ้นนั่นแหละนะครับผมก็เป็นสูตร 8 7 56 นั่นแหละนะฮะก็คืออัปเกรดนะผมให้เต็มนะโดยใช้วัตถุดิบ ของมันด้วยกันเองนั่นแหละนะครับผมก็ 8 ชิ้นนะครับผมต่อ1 max นะฮะก็คือวัตถุดิบตั้งต้นเนี่ย1บวกกับวัตถุดิบอัปเกรดอีก 7 นะผมก็เป็น 8 ชิ้นนะเพื่อที่จะนำมาแลกเป็นลูกแก้ว S ตรงนี้นะครับผมสะสมลูกแก้ว S นะครับผมครบ 7 ชิ้นนะฮะก็รับไปเลยนะครับผมรับไปเลยนะก็คือ มอเตอร์ไซค์อาร์เคนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ โดรนอาร์เคนนะครับผมก็แบบนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยววิธีการอะไรอีกนะผมเดี๋ยวผมจะมาพูดต่อนะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นขอมาพูดอีกจี้ที่เหลือก่อนนะผมที่เข้ามานะฮะจี้ชิ้นแรกนะครับผมก็คือ ชูริเคนปิดผนึกนั่นเองนะครับผมอันนี้ความสามารถก็คือเมื่อเราตกไปยังพื้นที่ของฉันใน turn ของฉันนะฮะโอกาส 60% ที่จะปิดผนึกการเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเลยนะครับแล้วก็ทับก็คือเมื่อเราไปถึงยังแลนด์มาร์คนะครับผมหรือสกายแลนด์นะครับผม โอกาส 80% นะฮะที่จะเรียกตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับมายังแลนด์มาร์คหรือสกายแลนด์ของฉันนะฮะแล้วก็ทำการติดสัญลักษณ์กากบาท X เอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ and ก็คือ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับผม 85% ที่จะเลือก teleport ไป ยังแถวที่มีฝ่ายตรงข้ามที่ติดสัญลักษณ์กากบาทเอาไว้นั่นเองนะครับผมนี่คือชูริเคนปิดผนึกนั่นเองนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกไปนะผมจี้ชิ้นถัดมาตรงนี้นะก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์ป้องกันนั่นเองนะผมความสามารถก็เป็นมอเตอร์ไซค์เลยครับ 80% ก็คือ เลือกทอยไปยังหน้าหลังนะผมก็จากนั้นก็จะทำการเดินนะครับไประยะที่เราทอยได้นะฮะแล้วก็ทับก็คือ 65% ป้องกันการขโมย marble แล้วก็ 50% นะครับป้องกัน skill ขังคุกจากฝ่ายตรงข้ามนะครับนี่คือมอเตอร์ไซค์ป้องกันนะฮะ ถัดมาเลยเป็นอุปกรณ์เขียนแบบไบค์นะครับผมอันนี้เป็นแปลนไบค์นั่นแหละนะฮะก็ความสามารถก็คือสร้าง3อาคารนะครับผม 60% ย้ายกลับมาในตำแหน่งที่ยืนบวกเพิ่มอีก 20% เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ทับนะครับก็คือ เมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกยังแลนด์มาร์คของฉัน 70% นะครับผมที่จะวางป้าย stop นะครับยังพื้นที่ที่เราเลือกนะฮะแล้วก็ and นะครับผมก็คือ เป็นมอเตอร์ไซค์เลยครับก็คือ 80% นะฮะเลือกถอยไปยังหน้าหลังแล้วก็จากนั้นจะทำการเลือกเดินไปยังระยะที่เราถอยได้นั่นเองนะครับ นะครับผมแก้ความสามารถนิดนึงแล้วกันนะผมพอดีผมสงสัยนะฮะก็คือไอ้ 70% ตรงนี้มันคืออะไรนะผมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะอันนี้ก็ขอแก้เลยแล้วกันนะผมแก้อันนี้แก้ในคลิปเลยก็คือเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกยังแลนด์มาร์คของฉันใน 70% นะผมเลือกพื้นที่ของเราหรือทีมนะเพื่อทำการเปิดโอลิมปิกนั่นเองนะครับผมไม่ใช่วางป้าย stop นะมันเป็นจัดโอลิมปิกนะครับผมอันนี้ก็มีแปลนนะผมมีจัดโอลิมปิกแล้วก็มีเป็นมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะนี่คือแปลน ไบต์นะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบไบต์นั่นเองนะฮะอันนี้ขออภัยด้วยนะครับผมแต่อันนี้ก็คือยังพอแก้ทันอยู่นะ จี้ชิ้นถัดมานะครับผมก็คือเป็นอุปกรณ์เขียนแบบซากุระนะครับผมความสามารถก็คือเป็นก่อสร้างสามอาคาร 60% ย้ายกลับมาในตำแหน่งที่ยืนบวกเพิ่มอีก 20% เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็เมื่อมีการก่อสร้างใดๆก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะฝ่ายตรงข้ามหรือเรานะฮะ โอกาส 60% นะครับผมที่จะสร้าง block effect ในส่วนของซากุระนะครับผมหน้าหลังใน1ช่องเลยนะครับ นี่คือแปลนซากุระนะถัดมาเป็นอุปกรณ์เขียนแบบระเบิดเต่าทองนะผมอันนี้เป็นแปลนเต่าทองนะฮะ ก็ความสามารถก็คือสร้างสามอาคารนั่นแหละนะผม 60% ย้ายกลับมาในตำแหน่งที่ยืนบวกเพิ่มอีก 20% เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ทับนะก็คือเมื่อเราตกยัง พื้นที่ของฉันในเดือนของฉันนะครับผม 55% ที่จะทอยลูกเต๋าต่อเพิ่มอีก1ครั้ง จากนั้น ในระหว่างนี้ขออภัยครับผมในระหว่างนี้ก็จะควบคุมลูกเต๋าใน 100% เลยนะครับ แล้วก็มี and นะครับผม and ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รับแลนด์มาร์ค 55% นะที่จะยิงระเบิดตามใจชอบไปยังเมืองของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนั่นเองนะครับผมนี่คืออุปกรณ์เขียนแบบเต่าทองนะครับผมแปลนเต่าทองนะฮะ จี้ชิ้นเกือบจะสุดท้ายแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของโดรนนะผม Super Space and Time นะครับผมยามค่ำคืนนะอันนี้เป็นโดรน นั่นแหละโดรนอวกาศและเวลานะผมเวอร์ชัน night นะตอนกลางคืนนะความสามารถก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค 60% สร้างแลนด์มาร์คตามฝ่ายตรงข้ามยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ทับก็คือ เมื่อ ก่อสร้างมาร์คหรือว่าตกยังแลนด์มาร์คของฉันเนี่ย 50% ที่จะ teleport ไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับ แล้วก็ and นะครับผมก็คือเมื่อก่อสร้างมาร์คหรือว่าตกยังแลนด์มาร์คเนี่ย 75% ที่จะวางป้าย stop นะครับผมยังพื้นที่ที่เราเลือกอันนี้ป้าย stop จริงๆแล้วนะครับผมซึ่ง ไอ้ตรงนี้มันจะต่างจาก เนี่ยนะครับผมความสามารถเนี่ยมันจะต่างจากวางโอลิมปิกนะเห็นไหมสังเกตที่ตัวอักษรนะครับผมมันจะแตกต่างกันนะฮะ นี่แหละนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่างถัดมานะครับผมเป็นจี้ชิ้นรองสุดท้ายแล้วนะก็เป็นชูริวเคนเพชรนั่นเองนะครับผมนี่ก็ความสามารถเลยก็คือ เมื่อ ก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมหรือขออภัยครับผม อันนี้ก็ <laughs> เป็นในส่วนของตกยัง โอเคนะผมไปรวบรวมสติมาใหม่แล้วนะฮะก็ความสามารถของ <coughs> ความสามารถของชูริเคนเพชรตรงนี้นะผมก็คือเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกยังแลนด์มาร์คนะครับ 75% ที่จะจัดงานโอลิมปิกยังพื้นที่ที่เราเลือกนะครับแล้วก็นะฮะหากว่าเนี่ยเราไปตกยังแลนด์มาร์คนะครับผมหากว่าเราเนี่ยไปตกยังแลนด์มาร์คของฉันนะครับผม ก็จะทำการเรียกตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมายังแลนด์มาร์คของเราแล้วก็ติดสัญลักษณ์กากบาทเอาไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ and นะครับผมก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันใน 85% ที่จะเลือก teleport ไปยังแถวที่มีฝ่ายตรงข้ามที่ติดสัญลักษณ์กากบาทเอาไว้นะครับ แล้วก็ทับก็คือ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวฉันใน 65% นะครับ แล้วก็จี้ชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็เป็นในส่วนของอุปกรณ์เขียนแบบหัวใจตึกตักนะฮะ อันนี้ก็สร้างสามอาคาร 60% ย้ายกลับมาในตำแหน่งที่ยืนบวกเพิ่มอีก 20% เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ทับนะครับผมก็คือเมื่อเราตกยังแลนด์มาร์คของฉันใน 60% ที่เอฟเฟกต์หัวใจตึกตักนะครับผมจะแสดงผลกับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะฮะ แล้วก็ and ก็คือ 80% นะครับผมสลายการ์ดนางฟ้านั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะว่า ใช้บนแลนด์มาร์คหรือว่าจะใช้ ทุกพื้นที่ แต่คาดว่าน่าจะเป็นทุกพื้นที่แหละนะ ดูแล้วนะครับผมนั่นแหละนะฮะ ก็ นี่คือ จี้ทั้งหมดที่เข้ามานะครับผมอันนี้ก็ 4 ชิ้น3 ชิ้นสุดท้ายนะผมมีโดรนนะผมชูริเกนเพชรแล้วก็แปลนคีมูลตรงนี้นะ ก็ หาแค่ 6 ชิ้นเท่านั้นนะผมแต่ที่เหลือก็คือ 7 ชิ้นทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากลับมากันที่ประเด็นถัดมาเลยก็คือนะผมที่ผมพูด ค้างเติ่งเอาไว้นะฮะก็ หลังจากที่เราเนี่ยนะครับผมเราได้จี้ทั้ง 2 ชิ้นมาแล้วนะหากว่าปิดนะผมหากว่าปิด2จี้ชิ้น จี้ทั้ง 2 ชิ้นนี้มาแล้วนะผมท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการอัปเกรดนะผมโดยใช้วัตถุดิบพิเศษอีกนะครับผมนั่นก็คือขวดน้ำยาตรงนี้นั่นเองนะฮะก็คือ จะมีเนี่ยขวดน้ำยาตั้งแต่เกรด A ถึงเกรด S บวกเลยนะผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทำการอัปเกรดกันนะครับอันนี้ก็ โอ้ ทำไมวะนะครับผม คือจะให้แบบมันเป็นจี้พรีเมียมแบบสุดๆเลยหรือไงยังไงวะ <laughs> งงนะครับผมแต่น่าจะอย่างนั้นแหละมั้งนะครับผมอันนี้ก็เหมือนจะมี อีเวนต์ Early Bird ตรงนี้ด้วยนะครับผมอีเวนต์ Early Bird ด้วยนะก็คือหากท่านผู้ชมเนี่ยปิดภายในวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับผมก็จะได้รับไปเลยนะฮะก็เป็น กล่องสุ่มเป็นจี้วัตถุดิบนะครับผมที่เอาไว้อัปเกรดจี้มอเตอร์ไซค์หรือโดรนอาร์เคนนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับผมทำทำไมนะฮะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับผมสะสม 7 แล้วก็ 14 ชิ้นนะฮะก็รับไปเลยนะผมอันนี้เป็นแสงจี้เอาไว้อัพเป็นจี้ Evo นะแล้วก็มีออฟเอาไว้เลือกเหมือนเดิมนะครับผม 14 ชิ้นอันนี้ก็เป็นออฟ Evo นะครับผม เหมือนเดิมที่ผ่านมานั่นแหละนะอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนอันนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของ การเป็นออฟเสริมนั่นเองนะครับ แล้วก็หากท่านผู้ชมนะผมอัพ ทั้ง 2 ชิ้นนี้เต็มนะผมก็จะได้รับของสมน้ำหน้าคุณไปเลยนะก็คือ 1,000 เพชรครับจบแล้วนะครับผมแค่1,000 เพชรเท่านั้นเลยนะฮะก็อีเวนต์นี้ก็จะหมดนั่นแหละ 12 กรกฎาคมนะก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับโอ้โหเนี่ยแล้วก็มีอีเวนต์เล่นด้วยนะผมวันที่ 10 นะก็ 5 ตาก็รับไปเลยนะผมกล่องสุ่มนะตั้งแต่ C ถึง S นะครับ แค่นั้นแหละนะครับผมไม่มี S บวกด้วยนะ โอ้โห คือหา 56 ชิ้นไม่พอเนี่ย เราจะยังจะต้องหาไอ้ส่วนของ ที่ วัตถุดิบเพื่อเอามาอัพตระกูลอาเคนนี้อีกเหรอเนี่ยนะครับผม เนี่ยนะฮะ ถ้าสังเกตที่ จะมีเขียนบอกนะครับผมก็คือถ้าอัพเต็มเนี่ยตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเนี่ยก็จะยกเลิกนะครับผมเรียกตัว 70% เลยนะครับผมส่วน โดรนอาเคนเนี่ยก็จะ กัน debuff 70% นะผมเพราะว่าเวอร์ชั่นที่ให้มาปกตินะเห็นไหมครับผมก็จะ 65% เท่านั้นนะฮะสำหรับเป็นจี้โอ้โห แบบนี้นี่เองนะครับผมก็คือหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้ความสามารถที่มันอัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับผมไอเปอร์เซ็นต์ด้านหลังนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องทำการใช้จี้วัตถุดิบที่เอาไว้อัปเกรดเพิ่มอ๋อจริงๆมันคือจี้เวอร์ชันปกตินั่นแหละนะครับผมแต่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบทำแบบเวอร์ชัน Black ไง นะผมเพราะว่าโอ้เวอร์ชัน Black มันก็หาเพิ่มไปอีกใช่ไหม ความสามารถเท่าเดิมเพิ่มเติมคือด้านหลัง 5% นะทางทีมงานก็เลยคิดวิธีนี้มาเหรออ๋อแบบนี้นี่เองนะครับแหมฉลาดใช้ได้เลยนะเนี่ยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน การ debuff 65% นะครับ โอเค โอ้ genius ว่ะ IQ 200 ดีว่ะชอบ <laughs> เว้ยนะ แม่นะครับผมก็เป็นโอ้โห ชอบความ genius ของทางทีมงานดีว่ะนะครับผมประทับใจสุดๆไปเลยนะฮะก็ถัดมาเลยนะผมก็เป็นอีเวนต์ login นะครับผมอีเวนต์ login นะฮะก็จนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับผมก็ login ทุกวันนะครับผมจะได้รับเป็นตั๋วสแตมป์ A ตรงนี้นะครับผมสะสมนะครับผมสะสมไปเรื่อยๆเลยนะ1ชิ้นก็นำมาสุ่มลุ้นเป็นเนี่ยแหละผมการ์ด3ดาวทองนะหรือนะผมเป็นการ์ดซูเปอร์พรีเมียมแล้วก็การ์ดพรีเมียมสติกเกอร์ทั่วไปเลยนะผม2ชิ้น3ชิ้นนะฮะ แล้วก็แบบนี้แหละนะครับผมก็จะ login วนๆไปแบบนี้นะครับผมจนถึงวันที่4นะผมก็จะได้รับไปเลยนะผม ในส่วนของ แพ็กสติกเกอร์นะผมแบบแพ็กสติกเกอร์แบบเลือกเลยนะครับ ก็จะรับไปเลยนะฮะ ก็อันนี้ถัดมาเป็นอีเวนต์เล่นนะผมเป็น background แล้วก็กรอบใหม่นั่นเองนะผมวันนี้ก็ท่านผู้ชมเนี่ยแค่เล่นชนะเท่านั้นนะผมชนะ3ตาแล้วก็5ตานะผม3ตาก็จะได้เป็น background พื้นหลังนะครับผมแล้วก็5ตาก็จะเป็นกรอบนะผมแต่ผมยังเล่นไม่ถึงนะผมเล่นแค่ชนะแค่3ตาก็จะได้แค่ background ไปก่อนนะผมแต่เดี๋ยวก็เล่นอีก2ตาก็ได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับ ก็โอเคนะผมนี่คืออีเวนท์ที่เข้ามาทั้งหมดในวันนี้นะผมก็ ชอบอะ <laughs> ชอบความ genius ของทางทีมงานนะก็คือต่อให้คุณไม่ต้องอัปเกรดนะผมต่อให้คุณไม่ต้องอัปเกรดนะคุณก็สามารถใช้งานได้นะครับผมเอาตรงๆเลยนะฮะ แต่ทางฝั่งเกาหลีก็ไม่แนะนำให้ทำนะผมจากการที่ไปดูของแอดทีมเขาอันนี้มานะครับ ทางเกาหลีก็ไม่แนะนำให้ทำด้วยนะฮะแต่ถ้าเอาตรงๆนะถ้าพูดในมุมของผมนะต่อให้ไม่อัปเกรดก็ทำได้นะผมก็เล่นได้นะเนี่ยนะครับผมเนี่ยเพราะความสามารถมันก็คือความสามารถแบบปกติเลยนะผมเพียงแต่ว่าการอัปเกรดตรงนี้ก็จะเป็นการแบบ ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ความโหดขึ้นมาอีกนิดนึงนะป้องกันเพิ่มไปอีกนิดนึงอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะ ก็โอเคนะครับโอเคนะฮะก็ ดีเลยนะครับ แล้วก็อย่างถัดมานะครับผมอย่างถัดมาเลยนะฮะก็จะมีในส่วนของร้านค้าตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยว มาเปิดโชว์ให้เลยละกันนะครับผม ก็อ่ะเนี่ยจะมีแพ็กสติกเกอร์นะผมแพ็กสติกเกอร์นะราคา69บาทนะแบบเลือกนะครับผมแบบเลือกราคา69บาทนะครับ <laughs> โอ้โหคือก่อนอันนี้เพิ่งแค่35เองนะครับผมอันนี้คืออัปเกรดเพิ่มมาเป็น69เลยอ่ะ นะผมแม่สุดยอดเลยนะฮะแล้วก็แพ็คอันนี้เลยนะครับผมก็คือ 1,000 เพชรนะผมก็จะได้รับไปเลยตั๋ว World Rate 10ใบนะผมแสงขออภัยครับผมการ์ดเศษ A บวกนะครับผมเอาไว้ แลกเป็นการ์ดอัญมณีดวงดาวนะครับผมเอาไว้เจาะชิ้นที่4นะฮะแล้วก็มีแพ็คสติ๊กเกอร์ super premium 3ชิ้นแล้วก็มีจี้ top 100ด้วยนะผมเดี๋ยวมาเปิดเลยนะผมเปิดโชว์เลยแล้วกันนะ 1,000 เพชรตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ มาลุยนะครับผมลุยกันเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเปิดแพ็คสติ๊กเกอร์อะไรก่อนนะครับ ก็โอ้โหมันได้ยากอยู่แล้วอ่ะ3ดาวทองนะถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็น กล่อง login ดูแล้วนี่นะครับ ไม่ใช่กล่อง login เป็นกล่องสุ่มเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละจาก การแต้มสติกเกอร์ A นะครับผมจากจี้สแตม A เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต เลื่อนให้มันสุดก่อนละกันนะ น่าจะสุดแล้วละมั้งยัง <laughs> ยังนะครับผม เมื่อไรจะสุดแล้ว โอเคสุดแล้วนะครับผม10ใบแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสุ่มลุ้นกันนะครับผมอ่ะ ดูซิว่าจะได้เป็นจี้อะไรนะผมสำหรับจี้ท็อป100นะฮะ ปาบ อู้แกนแม่เหล็กกุหลาบต้องสาบนะครับผมก็จี้ชิ้นนี้ยังไม่มีด้วย นะครับผมวันนี้ก็เก็บเอาไว้ละกันนะผมเก็บเอาไว้นะครับผมโอเคนะฮะ ก็ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปแหละครับผมจี้ทำได้นะครับผมแต่นั่นแหละนะเป็นการเพิ่มอัปเกรดเปอร์เซ็นต์แบบด้านหลังขึ้นมาเฉยๆนั่นแหละนะครับผมก็ ถ้าใครจะทำก็ขอให้โชคดีละกันนะผมขอให้โชคดีกับการสุ่มวัตถุดิบได้นะครับผมวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ